นัดฟังคำพิพากษาสำหรับคดีนี้อีกทีเนี่ยก็คือวันที่ 26 มีนาคม 2567 นี้แหละครับ เวลาเดิม
สรุปไม่ได้ขัดใช่ไหม
อะไรนะครับ ขัดครับ การใช้เสรีภาพของจำเลยทั้งสองเนี่ยถือว่าขัดต่อหลักเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญครับ
อืมมันอาจจะ confuse กันหน่อยมัน คำว่าขัดกับไม่ขัดเอาเป็นว่า มันผิดแล้วกันอืม <laughs> เพราะว่า
อีกทีก็คือวันที่ 26 นี้
ยี่
กฎหมาย
ครับผมแต่จริงๆแล้ว คำวินิจฉัยนี้เราได้เห็น มาก่อนแล้วตั้งแต่ข่าวใน Line Today
อ่า
ครับผม ครับผม
ซึ่ง
นานๆทีได้เห็นทีวีพูมาศาล
เราได้มีการชี้แจงยังไงต่อศาลบ้างครับวันนี้
มัน เรียกว่าไม่ได้ชี้แจงครับก็มาฟัง เฉยๆว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นยังไงแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิด ในเคสนี้เขาคงเป็นกระบวนการที่เขาจะมาอธิบายให้กับจำเลยฟังว่า จริงๆแล้วมันเป็นยังไงในข้อกฎหมายอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วในวันที่ 26 เรายังมั่นใจ 60-40 อยู่
โอ้ยต้องไป ผมเวลาผมประเมินจะเป็น ทางไอรอครับ <laughs> เป็นทางพี่เป่า ยิ่งชีพก็ให้คำแนะนำว่าเป็นยังไงแต่ผมคิดว่า คดีผมตีว่ามันเป็นคดีความทางการเมืองมันจะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นครับ
ในนัดหน้าที่พร้อมฟังคำพิพากษานะครับ
อะไรนะ
พร้อมฟังคำพิพากษา
พร้อมพร้อมไหมคุณพร้อมไหม
ก็พร้อมครับผม คือผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ต่อให้มันจะผิดหรือไม่ผิดตามบทบัญญัติของตุลาการนะแต่เรารู้ว่าการกระทำที่เรากระทำไปเนี่ยครับผมมันคือเจตนารมณ์เพื่ออะไรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของเรายังอยู่ในเรือนจำเนาะ
ครับ
แล้วณตอนนี้เพื่อนของเราก็ยังอยู่ในเรือนจำอยู่ มันสื่อถึงว่าความยุติธรรมที่เกิดขึ้นแล้วความยุติธรรมที่เรากำลังตามหาครับผมมันยังไม่ถึงจุดหมายสักทีหนึ่งแล้วเราก็คิดว่าการมาฟังคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเห็นแนวทางแล้วครับผมว่าคำพิพากษาจะเป็นยังไงครับผมก็ถือว่ามีระยะเวลาให้เตรียมตัวแล้วก็หวังว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะยุติธรรมจริงๆสิทธิการประกันตัวจะเป็นของทุกคนจริงๆ
อืม
รวมถึงเราสองคนและเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำด้วยครับผม
ระหว่างที่รอคำพิพากษาก็คือไม่มีข้อห้ามอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ ระหว่างนี้ศาลก็ให้ไป เคลียร์ชีวิตตัวเองให้เรียบร้อยเพราะว่าเราเนี่ยจริงๆก็คือติดเรื่องเรียนเขาก็เลยให้เลื่อนไปครับผมจริงๆท่านจะนัดวันที่ 29 นี้ครับ 29 กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวคุณแอมมี่วางแผนยังไงบ้างครับ จนกว่าจะถึงวัน
วางแผนก็คือจริงๆเราต้องตั้งแต่วันนี้ผมก็ค่อนข้าง มันมีสิทธิ์ที่จะฟังคำพิพากษาเลยเหมือนกันก็วางแผนจัดการเรื่อง ที่เราจะต้องส่งต่อทาง ร้านอาหาร ลาบกรุงแล้วก็ เรื่องเพลงครับเป็นสัญญา กับค่ายเพลงว่า15เพลงผมก็รีบไปอัด ร้องแล้วก็เขียน ผมเขียนจนเสร็จแล้วแต่ว่าใน part ของดนตรีเนี่ยก็คง ยื่นส่งต่อให้โปรดิวเซอร์ทำต่อเพราะว่าตามสัญญาเราต้องออก อย่างน้อยเดือนละหนึ่งเพลงครับตอนนี้มันก็ ด้วย ปัญหาที่เข้ามาหรือว่าเรื่องส่วนตัวที่เข้ามามันก็เลยทำให้กระเถิบออกไปแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับเรื่องเพลงแล้วก็ เรื่อง ประกัน ค่าประกัน ลาลาเบลแล้วก็ค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกับคุณไอด้าว่าจะ manage ยังไงวางแผนให้ลูก ไปต่อในทิศทางไหน
แล้วใน part ชีวิตส่วนตัวเราวางแผนไงต่อ ที่มันเกิดกระแสดราม่าต่างๆก่อนหน้านี้ที่มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
วางแผนยังไงต่อเหรอครับ ผมก็คิดว่า มันเป็น part ที่ ก็เป็น บทเรียนแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็น คนข้างๆที่ว่ามีใครยืนอยู่ข้างๆเรา support เราหรือว่ายังไงแต่ว่าต้อง แสดงความรับผิดชอบให้ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา ให้มากขึ้น
จะขอทราบเหตุผลที่เรา
ครับ
คุณแอมมี่ออกมา ยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ จะยินดีรับผิดชอบเนี่ยเหตุผลสำคัญเกิดจากอะไร คำชี้แนะของคนรอบข้างหรือว่าการตัดสินใจ
อ่าก็ไม่ได้มีใครขู่เข็นนะบังคับอะไรนะครับแต่ก็เราในเรื่องของเรา อยากแสดงความจริงใจเราก็อยากจะเข้าไปพบเลยขอขมาผู้ใหญ่อะไรเราคิดว่าเราได้ขอ โอกาสเข้าไปเจอเป็นการส่วนตัวแล้วก็ ในเรื่องเขียนเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเป็น ภาษามันดูประดิษฐ์ประดอยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นภาษาผม แต่ว่าก็ยอมรับตรงๆว่าก็มี เพื่อนๆก็ไม่อยากให้จับมือถือแล้วไม่อยากให้โพสต์อะไรแบบตามอารมณ์เขาก็ตรวจเช็คแต่ว่าชัดเจนครับว่าเป็นภาษาผมเพราะว่าผมก็อยากจะ ถ้าไม่ได้สื่อสารกับเขาโดยตรงผ่านตัวกลางผมก็อยากจะให้ คนอ่านอย่างตัวเขาจะรู้ว่าเป็นผมเขียนเอง
เกิดจากความ
หลังจาก
เดี๋ยวไปคุยกับทนายต่อแหละ
เห็นใจของคุณแอมมี่เอง
เดี๋ยวไปคุยกับทนาย
ขอคำถาม
ครับผม
ขอตัวก่อน
สุดท้ายและขอตัวนะครับพี่
ขออีกคำถามหนึ่งหลังจากที่บอกว่าอยากมีการประสานเข้าไปพูดคุยเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณพ่อคุณเมย์บ้างหรือเปล่าคะมีสัญญาณที่ดีส่งมาหรือยัง
อ่า
จะมีการเจรจา ปรับความเข้าใจกันไหม
อืม
อันนี้ผมขอตอบแล้วกันนะครับขอให้มันเป็นหลังจากนี้ได้ไหมครับว่า
อืม ฮะ
พอดีวันนี้มาคดีอะค่ะ
เราจะไปคุยกันเรื่องอะไรยังไงหลังจากนี้แล้วกันครับว่าพอดีเรา
ไม่ ผมว่า
พอดีมีคุยกับทนายต่อค่ะวันนี้มาคดีด้วยอะค่ะ
มีประชุมกันต่อ ขอโทษครับขอโทษนะครับ
ขอต้องขอโทษด้วยนะคะ
เออ
ขอเป็นโอกาสหน้าแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
พอดีว่าวันนี้มาคดีอะค่ะก็เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอโทษครับ
ต้องขออภัยจริง
คะ